วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท่าน้ำวัดประสิทธิชัย ดร.สัญญา ศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ รองนายกเทศมนตรีนครตรัง กล่าวรายงาน โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย การประกวดนางนพมาศพันปี มหรสพการแสดงบนเวที และการลอยกระทงตามประเพณีไทยสำหรับวันลอยกระทงในปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทย หรือเป็นวันเพ็ญเดือน สิบสอง ประเพณีลอยกระทงถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย เป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยตราบถึงปัจจุบัน